เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พศ 2565 นายประเชิญสมองดี นายอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ วัดดอยหลังถ้ำ หมู่ที่ 6 ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน อำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน 50 คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พศ 2565 นายชวลิต กาวิเนตร ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านศรีเจริญ หมู่ที่ 6 ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นำประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ณ บริเวณศาลากลางหมู่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลศรีเตี้ย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พศ 2565 นายเรืองศักดิ์จำปาทอง ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านศรีเตี้ย หมู่ที่ 3 ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นำประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านชุมชน โดยการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ณ บริเวณภายในหมู่บ้าน หมู่ที่ 3 ตำบลศรีเตี้ย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พศ 2565 นายประเชิญสมองดี นายอำเภอบ้านโฮ่ง ได้มอบหมายให้นายพรัญยูมากสุข ปลัดอำเภอ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ ป่าหลังเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งหลังเก่า หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน 80 คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พศ 2565 นายทองสายกันทิยะ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยแพ่ง หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นำประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านชุมชน โดยการพัฒนาทำความสะอาดภายในหมู่บ้าน ณ หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านโฮ่ง เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2565 นายประเชิญสมองดี นายอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมทำแนวกันไฟ ณ วัดดอยหลังถ้ำ หมู่ที่ 6 ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาภัยพิบัติอำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน 80 คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2565 นายประเชิญสมองดี นายอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ ถ้ำหลวงผาเวียง หมู่ที่ 2 ตำบลปากภู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน 50 คนเข้าร่วมกิจกรรม